และพฤษภเป็น2ใน5ลัคนาราศีที่มีเกณฑ์เตรียมรับโชคเงินพุ่งเข้าใส่ในวาระโอกาสดาวอาทิตย์เสวยราชาโชค ตั้งแต่วันที่15มิถุนายน ถึง17กรกฎาคม2566นี้นะครับไปต่อกันเลยครับสำหรับลัคนาราศีที่3ที่มีเกณฑ์รับโชคเงินพุ่งใส่วาระโอกาสที่พระอาทิตย์เสวยราชาโชคได้แก่ลัคนาราศี สิงห์ ใครเกิดสิงห์บ้างครับ ใครเกิดสิงห์บ้าง พิมพ์เลข1เข้ามาพิมพ์คำว่าสิงห์และพิมพ์เลข1เข้ามาเป็นเลขนำโชคของท่านและเลข1กำลังจะเป็นเลขที่นำโชคของท่านมากๆนะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยต้องรู้ก่อนว่าดาวอาทิตย์หรือดาวเลข1แทนด้วยเลข1นี้เป็นดาวประจำตัวของท่านคนเกิดลัคนาสิงห์ราศีสิงห์มีความเป็นผู้นำแฝงอยู่ในตัวซ่อนอยู่ใน